ปรับมาเหลือแค่ 1080เนี่ยเพราะว่าจนตอนนี้เหลือภาพแค่ 1080p อ่ะ เอาเป็นว่ามันประมวลช้าช่างแม่งเถอะอย่าอธิบายเยอะ ล่วงมาให้หมด กระจอกกระจอกแม่งเฮ้ย เหลือตัวเดียว เชิญ ดูกันด้วยนะครับผม TAPLAYGAME มาแล้วครับผมเมื่อวานขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเนื่องจากว่าเมื่อวานผมรู้สึกอยากพักผ่อนนะครับขออนุญาตพักสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่เมื่อวานผมก็ไปเล่นอยู่นะตอนกลางคืนผมก็ไปเล่นคนเดียวขำๆไม่ได้อัดคลิปอะไรเนาะหลายคนคงจะเห็นผมอยู่แล้วนะครับแต่ก็นะครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้ว่าจะไปเล่นแบบว่าแบบปืนที่มันติดบอมหน่อยนะครับเอาจริงๆอดีตเคยทำไปแล้วแหละแต่ว่า เดี๋ยวคลิปเนี้ยคือ มันเรียกได้ว่าเน้นของเกียร์เลยเน้นปืนติดบอมเลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยนี่ผมมั่นใจว่าปืนเนี้ยหลายคนสมัยก่อนในช่วงร้านเกมแม่งต้องเคยเล่นผมก็หนึ่งในนั้นนะครับแต่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีคาเฟ่ป่ะมันมีคาเฟ่นะ มันก็เลยมีปืนบอมนี้ด้วยนะครับผมอีกกระบอกหนึ่งนะครับตอนแรกก็ว่าจะเอาไอสกาตัวนี้แหละนะครับเปิดแต่เผอิญผมเห็นไอตัวลายฟรีดอมตัวนี้มันมีอยู่1วันเนาะแล้วกระสุนแม่งก็ต้องเยอะกว่าตัว ไอตัวนี้แน่นอนนะครับไอตัวสีไข่เนี่ยไข่มันไข่ผมอะ อีกกระบอกหนึ่งก็คงต้องเป็นฟอร์มาตอะคนดูนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยไอคลิปก่อนเนาะผมเคยทำไอปืนที่ผมเคยเรียกมันว่าอะไรนะK2 ติดบอมอะ มาฟอร์มาตติดบอมมาแล้วนะครับสุดท้ายนะครับพระเอกของปืนเกรียนนะครับผม นะครับเป็นบอมที่แรงที่สุดนะครับที่ผมสัมผัสมานะครับจากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยโดนมา <laughs> โอเคนะครับเอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับคือผมไม่มีไอตัวไอปืนที่อะไรนะผมเรียกมันว่า K2 ติดบอมอ่ะไอ้นั้นผมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับไปหาห้องยิงเกรียนเกรียนดีกว่านะครับดูที่จะไปเกรียนคนได้หรือเปล่านี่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  แม่งของคุ้นเคยโอ้โหสมัยร้านเกมนี่เล่นประจำ <laughs> ของฟรีมันเป็นของฟรีด้วยเด้ โอ้โห headshot อยู่โน่ก็จะ ปาไปครับระเบิดครับปาไปด้วยลูกหนึ่งเผื่อได้เผื่อได้ มันต้องโดนบ้างแหละไม่โดนก็ไม่เป็นไรช่างแม่งมัน โอ้โหปืนดิดโอ้โหโอ้โหนัดเดียวเลยอ่ะพี่ตารุนแรงจัง รุนแรงเลยวะ <laughs> เอาอะไรไปรุนแรงวะ เอาอะไรไปรุนแรงฮะ อ๋อรุนแรงพูดถึงรุนแรงเอ้ยลืมไปคลิปที่แล้วเนาะผมไอ้นี่คอนเทนต์แบบว่าเล่นแบบปากดีเนาะหลายคนชอบหลายคนชอบผมก็เข้าใจนะครับคือเล่น PB อ่ะมันแบบ มันต้องเล่นแบบกินเกรียนปากมันต้องเจ๋วๆหน่อยอะไรเงี้ยคุยเลยล่ะคุยเลยนะไปแล้วบิน บินบินไปนะน้อง คอนเทนต์นะเว้ยคอนเทนต์นะเว้ยเดี๋ยวคนมาดูแบบแบบ เข้าใจแบบเฮ้ยโอ้แม่งปากดีใช่ไหมสัตว์แม่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ๊ย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้คือมันเป็นแบบว่า มันเป็นลูกฟุกเขาอะนะครับมันเป็นลูกฟุกเขานะครับมันก็แบบธรรมดาผมก็ต้องโดนยิงหัวแตกแบบธรรมดา กดง้างบอมรอเลยเพื่อนถอย โดน ไม่ค่อยเจ็บว่ะรู้สึกได้เลย <laughs> โดนระเบิดไปดิพนม ปืนมันดีจริงนะผมเล่นไม่ได้เลยว่ะ ทำอะไรล่ะ เฮ้ยที่ผ่านแล้วทำยังไง ไอ้จริงพูดแบบว่าหยาบๆมาพูดกับแบบพูดให้คนดูฟังกับผมไม่ชินนะปกติผมจะแบบว่าหลังไมค์เนาะหลังไมค์แบบพูดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มา เดี๋ยวขึ้นไปเหล่าไก่ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเหล่าไก่ก่อน <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาแล้ว เหล่าไก่แตกหนึ่งแตกสอง มาดิมาดิ <laughs> เนี่ยเล่นพีบีให้สนุกมันต้องเล่นแบบเกรียนมันต้องเล่นแบบปากดี <laughs> ปาระเบิดไปครับปาแก๊สปาอะไรไอ้นี่ไปก่อน ไล่ศัตรูที่อยู่ในบ้านออกมาก่อนนะครับ สงสัยด่านนี้มันหนาวมั้งเขาก็เลยอยู่ในบ้านกัน เอ้ย หนึ่งดึงได้ไหมพี่ตา FC มานานๆนี่ถ้าใครติดตามผมไอคลิปที่ผมเล่น1-1ไปล่าสุดอ่ะ จะจำได้ใช่ไหมว่าผมบอกไปแล้วว่าผมไม่1-1กับใครเพราะว่า ผมไม่ชอบเล่น1-1นะครับเอาจริงๆผมไม่ชอบเล่น1-1ถามว่าแบบว่าเฮ้ย กลัวแพ้หรออะไรอย่างนี้เอาตรงๆไปใช่กูกลัวแพ้มีแล้วแบบสัตว์ <laughs> อันนี้ไม่ได้ตอบคนที่เขาพิมพ์ ชวนผม1-1นะไม่ใช่นะไม่ได้ตอบกับเขานะเผื่อมีคนถามเนี่ยใช่กูกลัว1-1มีแล้วปะล่ะ เรียบร้อย ไม่ต้องออกอยู่ข้างในไป ไม่ออกไม่ออกไม่ต้องออกไม่เอาไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซุนซุน มาดิมาดิ หน้ากากเสือ มาดิหน้ากากเสือ โอ้ ปืนไม่ดีเลยว่ะเอ้ย จริงๆจริงๆผมยิงตรงแล้วนะครับนี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง พอโมปุ๊บยิงโดนหัวปั๊บเลยอ่ะ เป็นไง <laughs> แม่งโมปุ๊บยิงโดนหัวปั๊บเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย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  เฮ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้วยิงไม่โดนเฮ้ยต้องไปใส่แว่นแล้วพนม <laughs> เฮ้ยระเบิดหมดเลยวะ ไม่มีระเบิดเล่นแล้วนี่หว่าผมปาไปหมดแล้วนี่หว่า จะปาแก๊ส เข้าฐานศัตรูเท่าไหร่ เฮ้ยเกมบอมมาทิ้งไปได้เลยทิ้งไปได้เลย <laughs> ทิ้งไปได้เลยเอเกบอมมา <laughs> ผมหนึ่งสไนซองได้หมดอะไรเนี่ย แล้วบอกติดตามกันมานานมาเถอะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจบนี้ผมตอบค่ะนะเดี๋ยวจบนี้ผมตอบครับไม่ห่วง คือเดี๋ยวนี้ผม ถ้าผมแบบว่าเจอผมในห้องเนาะแล้วแบบว่าผมไม่ตอบอ่ะคุณพิมพ์มายังไงเงี้ยผมไม่ตอบอะไรเงี้ยบอกไว้ก่อนเลยว่า คือผม เนี่ยตั้งใจเล่นนะ ตั้งใจเล่นแบบว่าถ้าหยุดพิมพ์เมื่อไหร่แบบ จังหวะในการเล่นอะไรเงี้ยมันจะ feel ในการเล่นเงี้ยมันจะหายไปนะครับ อ่ะเตะกูออกห้องกูไม่ได้ตอบเขาด้วยสรุปเมื่อกี้ผมโดนเตะได้ไงเมื่อกี้งงมากเลยนะห้องมันก็ไม่ได้ no แบบว่า no bomb หรืออะไรนะก็แบบยังไม่ทันพิมพ์ตอบก็เลยว่าเอ๊ะ ผมไม่เอาหนึ่งหนึ่งนะครับคือพอดีผมกล้าเกินอะแบบอะไรอย่างเงี้ยผมกำลังจะตอบอย่างนี้เลยนะครับก็สรุปก็โดนเตะจากห้องแบบงงๆเลยนะครับ ไม่รู้ อยู่ๆทำไมห้องแม่งเตะแม่งอะไรอะไรอะ ไปครับเล่นปืนเกรียนเดี๋ยวแบบว่าเอาแบบว่า แบบปากดีแบบเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะเพิ่มระดับอีกนิดนึงเพิ่มระดับอีกนิดนึงแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามพิมพ์มาว่า FC เหรอวะ อ๋อทีมเรา เฮ้ยไม่ดันสักทีฝั่งตรงข้ามมาฝั่งแดงจริงปะเนี่ยเฮ้ยฝั่งบุกจริงปะเนี่ยเล่นเป็นฝั่งรับดีกว่ามั้งเงี้ยฮะ มีไหมแถวนี้ อ่ะเดี๋ยวรอ เฮ้ย เดินมาข้างหน้าอยู่ห้องข้างหน้าครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเดินมาหาผมหรือเขาจะไปเข้ากลางนะ เฮ้ยนานไปเปล่า เฮ้ย ออกมามอบตัวได้แล้วจะได้เริ่มตาต่อไปมันเสียเวลาเร็วๆเฮ้ย เอาดี เวลาข้างบนมันจะหมดแล้วนะฝั่งน้ำเงินได้เปรียบแล้วนะ เดินอยู่นะยังเดินอยู่นะ แค่นั้นแหละจบจริง เสียเวลา มาตั้งแต่แรกก็จบ เจอ <laughs> ปากดีไปวันนี้ไม่รู้แหละถ้าเกิดว่าผม โดนแบบว่ามีคนมาด่าว่าเอ้ยมึงปากมึงแจ๋วจังว่ามึงพูดอย่างนี้ว่าอะไรเงี้ยคนดูก็ช่วยผมปกป้องแล้วกันนะช่วยปกป้องผมแล้วกันนะ ช่วยกันปกป้องผมด้วยนะครับเพราะว่านี่แหละคนดูชอบไงผมก็เลยแบบจัดคอนเทนต์นี้ให้คนดูอย่าลืมนะเว้ยคนดูต้องช่วยผมนะเว้ย กูโดนด่านะเว้ยกูโดนด่ามากคนดูต้องช่วยกันปกป้องนะเว้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว เฮียมันเพื่อนกูหัวทิ่มเลย รอ หมดแต่อ่านแชททางซ้าย คนแม่งโผล่มาพอดีเลยก็คือก็ลั่นกระสุนไปแล้วแหละแต่แม่งไปโดนหัวเนี่ย เฮ้ยทำไรจ๊ะ เป็นลมเหรอครับโอ้ย ว้าวว้าว กูว่าทรงเนี้ยอยู่ฐานเกิดชัวร์ ชิบหายแล้วคนดูไปเอครับ มาเกียนแน่เลย เอ้า อย่าทักกันอย่างนี้เดี๋ยวมา spoil คนอื่นรอก่อนคนดูตรงนี้แหละเดี๋ยว ต้องมาวะ
นานี้
เฮ้ยกลัวไม่ใช่ละ เฮ้ยกลัวไม่ใช่ละ เฮ้ย เออ
Bomb has been planted.
เอ้ย แม่งวางแล้ว <laughs> ไปแม่งเอ้ย อุ้ย
Headshot. Chain killer.
เหลือตัวเดียว
Chain killer.
เชียว
Bomb defused.
ไม่พูดเยอะให้ดูเอาเองแล้วกัน <laughs> ไอ้
Mission success. Okay, let's go.
เสียงซอแม่งลั่นแบบ โอ้โหแม่ง คือยิ่งฟังก็ยิ่งได้อารมณ์อ่ะคนดู เฮ้ย ไม่โดนหรอกไม่ได้แดกเข้าใจปะ สุดยอด เหลือกี่ตัว2 ตัวโอเค เฮ้ยโอ้โหให้ยาด้วยแมวเอาเลยเอาเลยมันเลือดเต็มอยู่ไง <laughs> หนึ่งดาวที่หนึ่งทีมกูโอ้โห กูเห็นลูกพี่เขายิงขนาดนั้นอะกูไม่ต้องยิงเลยอะกูรอดูเลยอะลาดเห็นไหมดีนะกูไม่ยิงอะ <laughs> ดีนะกูไม่ยิงอะ ถ้ากูยิงนะ ถ้ากูยิงตายนะกูโดนแน่เลยแบบเมื่อกี้กูโดนแน่เลยนะ <laughs> กูโดนแน่เลยประโยคเนี้ยแม่งเอากูแน่แหละ ใช่ไหมล่ะ แต่อย่าลูกพี่เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ ไม่เอาลูกพี่ไม่เอาพี่ลูกพี่เล่นซองเลยคลิปนี้ผมมาเล่นเกรียนพี่ ถือ AK บอมแล้วส่งพลัง ถือ AK บอมแล้วส่งพลัง ถือ AK บอมแล้วส่งพลังว่ะเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นเรียบร้อยใจร้อนอ่ะ สวย เฮ้ย เอ้า ไอสัตว์เอ้ยแม่งโดนหัวกูอีก โอ้ อะไรวะ โอ้เกมไม่ดีเลยว่ะถ้าเกมดีผมจะไม่โดนยิงหัวแตก เรียบร้อย เรียบร้อย
Blue team win.
เกมไม่ดีคนดูเห็นป่ะ จบแล้ว เกมไม่ดีนะครับคือถ้าเกมดีผมหัวผมมันจะไม่แตกนะครับเมื่อกี้ผมพูดเลย ชื่อห้องนี้เขาเขียนว่า offset อ่ะอันนี้ไม่รู้นะคืออะไรแต่เห็นแบบว่าชาว ต่างชาตินะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเราเนี่ยเห็นเขาชอบตั้งชื่อห้องอย่างนี้นะนี่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าของเกรียนกูจัดเต็มมากอะตอนเนี้ยคือกูไม่สนละตอนเนี้ยมาดิกูจะเป็นเด็กเรียนอะเข้าใจปะกูจะเป็นเด็กเรียนอะเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเอาหลบหลบปั๊มยาก่อนปั๊มยาเปรียบปั๊มยาเปรียบ กูจะเป็นของเกรียนเนี่ยของเกรียนยังมีในมือมาดิ เจ็บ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 ตั้งหน้าเจ็บตั้งหน้า เฮ้ย เฮ้ยมึงยิงทำไมวะ กูตกใจปะเนี่ย กูจะเป็นเด็กเรียนอ่ะกูจะเป็นเด็กเรียน <laughs> กูจะเป็นเด็กเรียนเดี๋ยวเอาให้แบบว่าจบเกมไวๆนะครับแล้วก็เอาให้ชนะเลยเนาะจะเอาให้ชนะเลยนะครับไม่รู้จะทำได้ปะนะแต่ก็จะลองดูนะ
Mission success.
ไม่รู้กูจะเป็นเด็กเรียนอ่ะทำไมอ่ะเป็นเด็กเรียนอ่ะ งานฉัน ตกใจตกใจตกใจ กูนึกว่าลูกระเบิดงานฉันหนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Helmet protection.
เฮ้ยเพื่อนล้าทำไมวะ ไม่เห็นเหรอพระเอกยิงอยู่อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอุ้ยเอ้ยหลบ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 หน้ากูสะเทือน ไปดิเพื่อนไปดิไปดิไปดิกูไม่กล้าเข้าว่ะ <laughs> เฮ้ยหน้ากากเด้ง
Triple kill.
เกมไม่ดีแล้วถ้าเกมดีหน้ากากมันจะต้องแบบว่าไม่เด้งแบบนั้นนะครับหัวมันต้องแตกไปเลยนะครับถ้าเกมดีเนาะ
Chain killer.
กูเห็น สวยเออเถอะกูเห็นหรอก มาองมาแอบเออเถอะ เอาเว้ย
Mass kill.
Match kill you know กูง้างรอเลย อันแน่ระเบิดมา
Triple kill.
ทำกูตกใจนะทำกูตกใจนะบังอาจมาทำให้ตาลีตกใจนะ สาวออกเลยเมื่อกี้ โอ้ย โดนระเบิดไอโดนระเบิดเห็บหมาไอที่มันเหยียบแล้วมันกูเจ็บอะไอเหยียบแล้วมันแบบมันสโลว์เอ้า กูโดนเอาคืนปะเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค let's go มาต่อรีบจบรีบจบเดี๋ยวคลิปมันยาวคืออยากจะบอกว่า ถ้าผมลงคลิปสั้นลงอ่ะอย่าโกรธผมนะเพราะว่า คุย ไม่มีผมก็แพ้ไงคนดูโอ้ไม่ได้เลยว่ะมัน ผมต้องอยู่อ่ะผมต้องอยู่คือผมต้องไม่ตายว่ะ คุยแล้วเมื่อกี้ต่อ กำลังคุยเลยเนาะแม่งจบเลย กูโดนยิงหัวทิ่มเลยคือถ้าผมลงคลิปสั้นลงก็ต้องขอโทษด้วยกันเพราะว่าเวลาอัพคลิปอะคนดูต่อให้ผมตัดไวแค่ไหนอะคือ YouTube มันประมวลช้ามาก มันช้าจริงๆนะ แต่ก่อนผมลงภาพ 2K อะคือ ที่ผมปรับมาเหลือแค่ 1080 เนี่ยเพราะว่ามัน YouTube มันประมวลช้านะครับ จนตอนนี้เหลือภาพแค่
Double kill.
1080p อ่ะ
Triple kill.
มันก็แบบ เอาเป็นว่ามันประมวลช้าใช่ไหมเหอะอย่าอธิบายเยอะ
Chain killer.
ล่วงมาให้หมด
Headshot.
กระจอกกระจอกกระจอกปะเอาวะเอาวะ เอาวะปากดีคูณสองอะเอาวะ อารมณ์มันได้อารมณ์มันได้อารมณ์มันได้ไม่รู้แหละคนดูอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าผมโดนด่าหรือดราม่าช่วยกันปกป้องผมด้วยนะ ช่วยกูด้วยนะกูพูดแค่นี้แหละจริงๆ คนดูชอบไงบอกอยากให้ผมทำต่อผมก็จัดให้ไง มอบตัวซะดีๆลูกไก่ทั้งหลายอะ ไป
Triple kill.
เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไหม เฮ้ย เกมไม่ดีผมบอกแล้วเถอะถ้าเกมดีผมยิงโดนไปแล้วเว้ยเมื่อกี้
Mission success.
คือผม เป้าผมตรงแล้วนะแต่ว่ากระสุนมันเหไปเองอะแบบ มันไม่โดนเองอะ มันเห็นว่าผมเทพเกินไง เทพดิเล่นของเกียร์นะชิบหาย <laughs> อ่านตืดหันตืดหันตืด จู ยูฮูอุ้ยโดนป่ะ เหมือนโดนนะโอ้โหระเบิดเยอะแต่ว่าตรงนี้กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยยศเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เห็นเลยเมื่อกี้เห็นเลย เฮ้ยหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไอ้สัตว์พวกกูได้รับพวกมึงไว้หมดแล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ยหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ต้องปั๊มยาไม่ต้อง โอ้ย อ้าวช้าไปหน่อย ไม่เอาไฮไลท์คนอื่นผมไม่ดูนะครับผมไม่เอาโอ้คลิปนี้ยาวแน่เลยอ่ะผมอาจจะตัดเยอะหน่อยนะ มันยาวอ่ะมันยาวจริงนะเว้ย ระเบิดสุดอะไรจ้ะน้อง
Chain killer. Chain killer. Chain killer.
เรียบร้อยดู เรียบร้อ ย
Blue team win.
ระเบิดสูตรไม่ทันได้กินพี่หรอกพี่มาถึงหน้าฐานเองละ <laughs> โอเคครับผมก็ นะครับแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะถ้าเกิดว่าคำพูดอะไรที่ไม่ดีนะครับผมที่แบบว่าไม่สุภาพหรือแบบมันเกินไปอะไรอย่างงี้ก็กราบขอโทษในหน้าที่นี้ด้วยละกันนะครับผมจะขอโทษเงี้ยทุกๆคลิปแหละถ้าผมไม่ลืมถ้ากูไม่ลืมอ่ะ คนดูคงอยากให้ผมพูดแบบนี้แหละใช่ไหม <laughs> มันก็เป็นตัวเองของผมสุดๆแล้วนะครับผมมันก็เป็นตัวเองของผมเกือบสุดแล้วดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวเองมากกว่านี้เนี่ยมันจะดูไม่ดีนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้กูว่า นั่นแหละกูโดนด่าชิบหายแล้วแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm